สวัสดีค่ะ มีข่าวราคาแก้วมังกรมานำเสนอ เกษตรกรภูเรือโอดครวญผลไม้แก้วมังกรราคาตก สองถึงสาม บาทต่ำสุดในรอบ สิบ ปี ชาวสวนสู้ไม่ไหวเริ่มไถทิ้ง ปลูกยางพาราแทนวอนรัฐบาลช่วยเหลือด่วน สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมศักดิ์ทองวัดเกษตรกรผลไม้แก้วมังกรอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยเปิดเผยว่า ช่วงนี้ราคาผลไม้แก้วมังกร ซึ่งผลไม้ขึ้นคือของอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยราคาตกต่ำมากขายหน้าสวนได้ไม่ถึงกิโลกรัมละสามบาท หากราคาตกต่ำเท่านี้เชื่อไม่มีเกษตรกรรายใดเก็บขาย เพราะขาดทุนตั้งแต่ยังไม่เก็บผลแก้วมังกรขาย แต่จำใจต้องขายในราคาไม่ดี มีเวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ผลผลิตจะเสียหาย นายสมศักดิ์เล่าอีกว่าตอนนี้สถานการณ์ราคาแก้วมังกรแย่มากขายได้ยังไม่พอค่าปุ๋ย วันนี้แก้วมังกรราคาเหลือ สองถึงสาม บาทต่อกิโล และถ้ายังไม่มีพ่อค้าเข้ามารับซื้อในพื้นที่ผลไม้ก็จะเน่าเสียหายตอนนี้ก็พยายามปรับเรื่องของการขายไปเน้นขายออนไลน์ สวนผมเองปลูกแก้วมังกรปลอดสารเคมี ซึ่งขายราคาได้เท่ากับแก้วมังกรที่ไม่ปลอดสารเคมี ช่วงนี้เกษตรกรเหนื่อยมากราคาขายจะพอจ่ายค่าปุ๋ยหรือเปล่ายังไม่รู้ เราจึงขายส่งให้พ่อค้ามารับที่อำเภอภูเรือราคา สองถึงสี่ บาทต่อกิโลวอนรัฐบาลช่วยเหลือด่วน หากรับออเดอร์ขายผ่านออนไลน์ได้ราคา สามสิบถึงสามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม แต่ต้องเป็นลูกที่สวยคัดอย่างดีปลอดสารเคมี โชคดีเรามีลูกค้าประจำส่วนลูกค้าจรตอนนี้เริ่มมีเยอะขึ้นแต่ไม่มากเท่ากับผลผลิตช่วงออกเยอะมาก ไม่สามารถระบายได้ทันตอนนี้เกษตรกรต้องปล่อยทิ้งและนำไปทำปุ๋ยหมักแทน ข้อดีของแก้วมังกรจะออกไปงวดงวดรุ่นรุ่น ซึ่งหากหมดรุ่นนี้ไปแล้วต้องรอรุ่นต่อไป แต่ต้องลุ้นไม่รู้ว่าราคาตกต่ำแบบนี้อีก หรือไม่รออีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า แต่เท่าที่ทราบเกษตรกรบางพื้นที่มีการไถแก้วมังกรทิ้งแล้วหลายร้อนไร่ เพื่อกลับมาปลูกยางพารา เพราะสองปีที่ผ่านรัสภาพราคาที่ไม่ดีขึ้นและราคาก็ไม่แน่นอน อีกทั้งปัจจุบันอำเภอภูเรือ หนึ่งพันสามร้อยสิบ ครัวเรือน มีพื้นที่ปลูกแก้วมังกรกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ ได้ผลผลิตต่อปี สามสาม เจ็ดร้อยห้าสิบ ตันต่อปี ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ